คนทุกวันนี้ไม่เชื่อหลักของการกระทำนะครับไม่เชื่อหลักของการกระทำเลยเมื่อคุณไม่เชื่อหลักของการกระทำปุ๊บเนี่ยชีวิตคุณมันก็เป๋อ่ะอันนี้มันถ้าคุณจะยึดหลักคุณต้องเชื่อหลักกรรมก่อนเพราะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องหลักกรรมและกรรมมันไม่ใช่กรรมแบบที่คุณคนส่วนใหญ่เชื่อหลักกรรมแต่หนูขออนุญาตพูดเถอะมันเป็นกรรมแบบมิจฉาทิฏฐิ
อืม
เพราะว่าคุณไปมีความเห็นแบบปุเพกตะเหตุวาท ปุเพกตะเหตุวาทคืออะไรลัทธิกรรมเก่าทุกอย่างแม่งโยนให้กรรมเก่าหมดเลย แล้วเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมแบบผีสางอย่างเดียวไม่เชื่อเวรกรรม
งมงายไปเลย
ไม่
อืม
ได้เชื่อเวรกรรมในหลักพฤติกรรมนะคะคนพุทธเมืองไทยอ่ะเชื่อหลักเวรกรรมในหลักที่ทำให้เป็นอะไรไม่รู้พูดผีปีศาจที่จะตามมาหักคออะไรในคิดกันช่วงนึงอ่ะผีเด็กอ่ะ
อืม
ทำแท้งก็ผีเด็กมาแล้วไม่ได้บอกว่าการทำแท้งคือสิ่งที่ดีนะคะมันเป็น ปาณาติบาตอย่างรุนแรงด้วยซ้ำการทำลายชีวิตใช่ไหมฮะมันเป็นกรรมหนักแต่มันไม่ใช่แบบเมียผีเด็กที่มันจะมามึงแบบให้มาลาวีมึงตลอดเวลา
อืม อืม
มีผีตามมาด้วยหรือเปล่า ผีร้ที่รู้ทางไปหมดผีไปสตูได้ผีรู้ว่าเวิร์กพอยต์อยู่ไหนแต่แม่งผีไม่รู้ว่าวิธีไปเกิดไปไง
ขี่คูอ อืม อืม
เนี่ย แล้วมันก็เลยวิธีความคิดกับมันตั้งหลักอะมันถูกนะแต่พอมันลงไป detail มันเป๋ไปหมดเลยเชื่อเรื่องกรรมเหมือนกันแต่เชื่อเรื่องกรรมแบบกรรมที่เป็นเคราะห์กรรม
อืม อืม งมงาย
เป็นเชื่อหลักกรรมที่เป็นเคราะห์กรรมทำไม่ดีเพราะว่าโอ๊ยฉันเป็นปีเกิดปีนี้ปีนู้นเนี่ยเป็นเรื่อง
อืม
อืมอืม
เคราะห์กรรมไปหมดแล้วเป๋แล้ว
อืม อืม
ตั้งขึ้นต้นน่ะดีพระเจ้าสอนหลักกรรมแต่อธิบายไปแบบให้มันเป๋ไปเสียหมดให้มันเสียของอ่ะ
เจ้ากรรมนายเวร
มันไม่ตรงประเด็นใช่ไหม
หนูรู้สึกว่ามันทำให้เสียของมันเป็นการพูดธรรมะให้มันเป็นของเสียของไปหมดเลยพอมันถูกอธิบายแล้วมันเสียของ
อ่ะ อ่ะแล้วหลักกรรมที่มันตรงประเด็นมันเป็นยังไงอ่ะคุณแพรรี่
มัน อะไรนะคะ
หลักกรรมที่มันตรงประเด็นที่มันชัดที่มันถูกตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกอ่ะมันเป็นยังไง
หลักกรรมมันก็คือต้องการสอดคล้องไงเช่นเราให้ทานเราได้ผลแน่เชื่อว่าทานเชื่อว่าทานมีจริงการให้ผลของการให้ทานมีจริงเราให้สิ่งดีๆกับคนอื่นจิตใจเราสูงขึ้นเรามีคุณธรรมดีแน่นอน
อืม อืมเราได้รับเองก่อน
ใช่ เราทำบุญเพื่ออะไรเพื่อยกคุณภาพจิตใจเราอย่างอาจารย์เบียร์พูดเรื่องจาคะจาคะมันไม่ได้หมายถึงการที่เราให้สิ่งของคนไปเยอะๆแล้วเราดูมี power เข้าใจไหมฮะมันไม่ได้เหมือนแบบเราแบบแจกแต๊ะเอียตรงละร้อยละร้อยเพื่อให้ดูว่าเนี่ยฉันเป็นมหาเศรษฐีฉันแจกแต๊ะเอีย
อืม อืม
ไม่ใช่แต่จาคะมันเป็นการสละเพื่อให้เรารู้สึกว่า เราไม่สามารถยึดความเป็นเจ้าของในอะไรที่เรามองว่าเนี่ยเราคือมีความเป็นเจ้าของในตัวเราต่อสิ่งเหล่านั้นเราก็จึงจาคะสละออกไปเพื่อไม่ให้ใจเราไปยึดติดกับสิ่งนั้นเราจึงสละออก
อืม
เข้าใจไหมคะ เหมือนการให้ทานเหมือนกันแบบเหมือนทำไมพระเจ้าถึงแบบมีอริยะประเพณีด้วยการ
ดีค่ะอืม
เดินบิณฑบาตเดินรับบาตร นั่นแหละมันเป็นการฝึกฝนว่าต่อให้คนที่เราไม่รู้จักไม่ใช่ญาติพี่น้องเราเวลาเราจะให้คนส่วนใหญ่ให้ด้วยความที่แบบว่าก็ยังมีความเห็นแก่ตัวให้ทานทุกวันนี้ก็ยังมีความเห็นแก่ตัวถ้าเป็นพระเกจิฉันให้เยอะ
อืม ต้องให้คนที่ฉันชอบต้องให้คนที่มีประโยชน์
ฉันรักต่อให้เป็นพระนี่พระรูปนี้ต้องเป็นเกจิรูปนี้ฉันจะทำบุญเยอะๆเพราะว่าฉันถือว่าเป็นพระอรหันต์มันก็เลยทำให้อรหันต์เป็นอรหอยกันหมดเลย
อืม
จริงๆหนูเจอมาเยอะมากก็เลยทำให้แบบเป็นพระดีเป็นพระเสียไปหมดเลยก็เพราะว่ามันมี
อ่า
mindset แบบเนี้ย
อืม
มันไม่ได้เป็นการให้ด้วยความทำไมพระเจ้าที่อย่างที่หนูพูดเรื่องอริยประเวณีพระเจ้าสอนทำไมพระเจ้าถึงไปรับบาตรแม้แต่คนจะดูถูกเหยียดหยามท่านพราหมณ์เพิ่มอะไรดูถูกท่านเพราะอะไรท่านจะฝึกคนว่าต่อให้เราไม่ได้มีความสัมพันธ์รู้จักกับเขาแต่เราก็มีจิตใจที่สามารถจะแบบแผ่ความเมตตาความกรุณาไปถึงเขาได้โดยที่เราไม่เห็นแก่ว่า ตับหนึ่งในทางศาสนาเขาจะเรียกว่ามุขโขโลกนัง คนส่วนใหญ่จะเป็นประเภทมุขโขโลกนังมุขโขโลกนังคืออะไรต้องดูหน้าก่อนว่าอีนี่เป็นใคร
อืม อืม
ไอ้นี่เป็นใครชอบฉันให้ถ้าฉันไม่ชอบฉันไม่ให้ฉันไม่ชอบหลอนไป
อืมอืม
ฉันไม่ให้แล้วมันจะไปจาคะยังไง มันต้องไม่มุขโขโลกนังไม่เห็นแก่หน้าไม่ต้องเห็นแก่ความรู้จักให้ทานน่ะเห็นไหมล่ะพระนางมหาประชาบดีโคตมีทอผ้าจีวรอย่างดีเลยนะ
อืม อืม
ด้วยความศรัทธามากอ่ะลูกไปบวชใช่ไหมพระ
อืม
แม่นมใช่ไหมครับพระนางมหาประชาบดีโคตมีทอจีวรอย่างดีเอาไปถวายถ้าเป็นเราเรารับเราต้องรับแล้วพอเห็นแก่หน้าถ้าเป็นยิ่งเป็นพระเดี๋ยวนี้รับเลยโยมแม่จัดเก้าอี้อย่างดีให้อ้าวนั่งเชิญนั่งข้างหน้าเลยเป็นประธานเดี๋ยวมีแผ่นป้ายบอกด้วยว่าเลเวลไหนทำบุญ
อืมอืม พระพุทธเจ้า อืม อืมแม่ อืม อืม
มีเลเวลต่างกันอีพวกที่ทำน้อยๆมึงไปนั่งข้างหลังนอนมึงนั่งเสื่อแล้วกันให้ประธานก็นั่งเก้าอี้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่เป็นแบบนั้นนะพระพุทธเจ้าจะสอนแม่ตัวเองว่าอย่ามุโขโลกนังอย่าเห็นแก่หน้าพระเจ้าก็ไม่รับเอาจีวรถวายพระเจ้าก็ไม่รับไล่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 ไปโดยที่สุดท้ายไปอยู่พระอันดับท้ายสุดที่เป็นพระนวกะ
อืม อืมอืม
เพื่อจะฝึกสอนว่าให้ทานให้แก่สงฆ์อย่าให้แก่บุคคลทานพระเจ้าบอกว่า
อืม อย่าไปยึดที่ตัวตนอืม
ทานที่เป็นปาติบุคลิกทานเนี่ยทานที่เห็นแก่คนให้เพราะว่าเห็นแก่คนนั้นคนนี้ไม่มีปาติบุคลิกทานไหนมีอานิสงส์เท่าสังฆทานเลยแม้แต่อย่างเดียวให้ต้องให้แก่สงฆ์ไม่เลือกหน้าใครก็ได้
อืม อืม
ใครก็ได้เราจะได้ฝึกความแบบสละไปไม่เป็นไรให้ไปเลยไม่ต้องมีความรู้จักมักคุ้นกันแต่อุดหนุนสนับสนุนขอให้เป็นภิกษุสมมติว่าถ้าเป็นมองแบบคุณขอให้ท่านเป็นภิกษุเถิดแต่ให้อุปถัมภ์ให้แล้วก็สนับสนุนให้ท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อืม อืม อืม
มันต้องเป็นแบบนี้
แต่ท้ายที่สุดแล้วท่านก็ได้บอกอานิสงส์ว่าพระองค์สุดท้ายที่ได้ถวายเนี่ยเพื่อให้ พระแม่ท่านชื่นใจท่านก็บอกว่าก็คือจะเป็นพระศรีอานถูกไหมคะ
อันเนี้ย choice เนี้ยหนูไม่ได้ให้ความสำคัญกับ choice ว่าให้เพราะว่าถ้าไปยึดตรงนั้นก็จะเข้าใจว่าอ๋อก็เพราะว่าเป็นพระศรีอานไงถึงจะได้อานิสงส์มาก
อืม
ใช่ไหมแต่สำหรับหนูว่าหนูมองแค่ choice แค่ว่าประเด็นแค่ว่าให้พระที่รูปหลังสุดโดยที่ไม่เห็นแก่ว่าเพิ่งบวชแล้วไปให้แล้วมันไม่มีอานิสงส์หนูว่าเคยเป็นพระเป็นเณรมาก่อนหนูจะเข้าใจเณรเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะคะ
อืม อืม
ถ้าไปอยู่แถวภาคเหนือเนี่ยเขาไม่นิมนต์ไปงานบุญเลยนะเป็นเณรอ่ะเขาไม่นิมนต์เพราะชาวบ้านเขาถือว่า
อืม
ได้บุญน้อย เขาจะนิมนต์แต่ตุ๊เจ้าเขาไม่นิมนต์พระน้อยเณรเขาเรียกว่าพระนะคะเขาไม่ได้เรียกว่าเณรนะเขาเรียกพระน้อยแต่พระภาคเหนือไม่มีพระจะมีแต่ตุ๊เจ้า
อืม อืม
เขาก็จะเอาตุ๊เจ้าไป งานสวดงานอะไรแต่เขาจะไม่นิมนต์เณรไปเพราะเขาจะรู้สึกว่าถวายทานกับคนที่ถือศีล10อานิสงส์ไม่เท่ากับถวายกับพระที่ถือศีล227เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นจาคะยังไง
อืม อืม อืม
ถ้าให้ทานยังเลือกหน้ามุขโขโลกนังอยู่เลย
อืม
มันก็ไม่มีอานิสงส์ก็เข้าใจผิดกันหมด
อืม